เล่นละคร 180 เรื่องไม่เคยได้จับเงินล้าน แหม่มจินตหรา นางเอกดาวค้างฟ้าของประเทศ จากดาวสู่ดิน ตำนานนางเอกค่ายไฟว์สตาร์ เปิดบ้านแหม่ม จินตหรา วัย 57 เลือกอยู่ตัวคนเดียว บั้นปลายชีวิตแม้ไร้ทายาท จินตหรา สุขพัฒน์ หากพูดถึงชื่อดาราคนนี้ แอดเชื่อว่าทุกท่านคงจะรู้จักเธอเป็นอย่างดี กับนักแสดงสาวน้ำดีขวัญใจคนไทยทั้งประเทศในอดีตคุณแหม่มเป็นนักแสดงที่ได้รับความนิยมอย่างสูง ถึงแม้ในปัจจุบันเธอจะได้รับบทคุณแม่แล้วก็ตาม แต่ความนิยมชมชอบที่แฟนๆมีต่อเธอยังคงไม่เสื่อมคลาย ในวัยเด็กคุณแหม่มเธอเหมือนเด็กธรรมดาทั่วไป มีเล่นมีซุกซนเป็นธรรมดา แถมคุณแหม่มเธอยังออกจะซุกซนกว่าพี่น้องของเธอทุกคนซะด้วย อีกทั้งโดยพื้นฐานคุณแหม่มเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูง ชอบไปไหนทำอะไรคนเดียว ดูยังไงก็ไม่มีวี่แววที่เธอจะมาอยู่ในวงการบันเทิงได้เลย บริษัทเผอิญมีคนมาเห็นความสะสวยของคุณแหม่มเข้า จึงได้ชักชวนให้เธอลองไปเทสหน้ากล้องทิ้งไว้ เพื่อจะมีงานเข้ามา คุณแหม่มจึงไปเทสหน้ากล้องถ่ายรูปถ่ายอะไรเอาไว้ จนเมื่อโฆษณาออกไป ผู้ใหญ่ทางค่ายหนังใหญ่อย่างไฟว์สตาร์ได้เห็นแววของเธอเข้า จึงได้ให้คุณกอบสุขจารุจินดาไปทาบทาม ชนิดที่ว่าไปคุยกับทางพ่อแม่ของคุณแหม่มถึงที่บ้านเลยทีเดียว ซึ่งทางพ่อแม่ของคุณแหม่มก็ไม่ว่าอะไร โดยคุณกอบสุขได้ให้คำมั่นว่าจะดูแลคุณแหม่มเป็นอย่างดี ผู้กำกับภาพยนตร์เรื่องผู้ใหญ่ลีกับนางมา บุคคลผู้เห็นแววในตัวของคุณแหม่ม แล้วจึงชักชวนให้คุณแหม่มเล่นเป็นนางเอกในเรื่องนี้หนังในปีพุทธศักราช 2528 ผลงานการแสดงเรื่องแรกของคุณแหม่ม จินตหรา เป็นผลงานแจ้งเกิดให้ชื่อจินตหรา สุขพัฒน์ เป็นที่รู้จักของคนไทยทั้งประเทศ คุณพิสมัยวิไลศักดิ์ นักแสดงอาวุโส ผู้ที่คุณสักกะได้ฝากฝังให้ช่วยดูแลการแสดงของคุณแหม่ม คุณพิสมัยเป็นครูการแสดงคนแรก และเป็นทางแม่แบบการแสดงของคุณแหม่มในเวลาต่อมานอกจากการที่คุณแหม่มได้เล่นหนังกับทางฝั่งของฮอลลีวูดแล้ว คุณแหม่มยังได้เจอนักแสดงชายผู้เป็นทั้งคู่ขวัญในจอ และยังเป็นถึงอดีตคู่รัก ที่ตอนนี้ทั้งคู่ยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน มีผลงานร่วมกันให้แฟนๆหายคิดถึงออกมาเป็นระยะ เขาคนนั้นก็คือคุณหนุ่มสันติสุขพรหมสิริ ทางไฟว์สตาร์ได้เข็นหนังเรื่องบุญชูผู้น่ารักออกมานำแสดงโดยคุณหนุ่มสันติสุข ซึ่งนางเอกจะเป็นใครไปไม่ได้เลยนอกจากคุณแหม่ม ตัวหนังบุญชูประสบความสำเร็จอย่างสูง จนมีภาคต่อออกมาอีกมากมาย อีกทั้งยังเป็นการตอกย้ำถึงความเป็นคู่ขวัญ โดยคุณหนุ่มและคุณแหม่ม ถือว่าเป็นคู่ขวัญคู่สุดท้ายของประวัติศาสตร์หนังไทย สี่แผ่นดิน คุณแหม่มสามารถถ่ายทอดชีวิตของแม่พลอยตั้งแต่สาวจนถึงแก่ได้อย่างไร้ที่ติ กิริยาท่าทางที่ดูแล้วรู้สึกว่าเธอคือแม่พลอยจริงๆและด้วยสุดยอดการแสดงของเธอ ทำให้ในปีนั้น คุณแหม่มสามารถคว้ารางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมจากเวทีเมขลา และโทรทัศน์ทองคำซึ่งถือเป็นเรื่องที่ทำได้ยากมากๆถ้าว่างเยอะขนาดนี้เอาเงินที่ไหนมาใช้เอาเงินเก่าซึ่งมันก็ไม่ได้เยอะมากพอพี่เป็นคนเวลาที่ทำงานแล้วได้เงินมาก็จะเอาไปลงทุนเลยไม่ค่อยมีเงินสดเชื่อไหมว่าตั้งแต่ทำงานมายังไม่เคยจับเงิน10 ล้านเลยพอพี่เอาเงินไปซื้ออสังหาริมทรัพย์ช่วงเวลาที่ไม่มีเงินก็เอาสมบัติตรงนี้ไปขายได้ 5-6 หมื่นพี่ก็เอาแล้ว